ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 BYD Seal DM-i รถยนต์ไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid PHEV รุ่นใหม่จากค่าย BYD ที่ผสานความทันสมัยสมรรถนะสูงและความประหยัดเข้าด้วยกันอย่างลงตัว รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล โดยไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางหรือการชาร์จบ่อยเหมือนรถไฟฟ้าเพียวๆทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากขยับไปสู่ยุคไฟฟ้าแต่ยังคงไว้ซึ่งความยืดหยุ่นในการใช้งาน เมื่อมองจากภายนอก 2026 BYD Seal DM-i ให้ความรู้สึกที่ทันสมัยและมีดีไซน์ที่สปอร์ตพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมเชื่อมต่อกับกระจังหน้าที่เรียบหรูแต่ดูลงตัว เส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลช่วยเพิ่มอากาศพลศาสตร์ทำให้รถดูปราดเปรียวและลดแรงต้านลมเมื่อใช้ความเร็วสูง ซุ้มล้อและล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษช่วยเสริมบุคลิกให้ซีลดูมั่นคงบนถนนทั้งกลางวันและกลางคืน ด้านท้ายไฟท้าย LED แบบพาดยาวช่วยให้ภาพรวมของตัวรถดูกว้าง และพร้อมลุยทุกเส้นทาง ดีไซน์โดยรวมของรุ่นนี้เน้นความลงตัวระหว่างความสปอร์ตและความพรีเมียมทำให้ซีลดูพรีเมียมแม้จะเป็นรถปลั๊กอินไฮบริด เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารของ 2026 BYD Seal DM-i คุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่หรูหราและใส่ใจในทุกรายละเอียด ภายในใช้วัสดุคุณภาพดีทั้งเบาะนั่ง แผงคอนโซลและแผงประตูเบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระได้ดี ลดแรงเมื่อยเมื่อขับขี่ระยะไกล พื้นที่ภายในทั้งด้านหน้าและด้านหลังกว้างขวาง ทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายแม้เดินทางเป็นเวลานาน หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การใช้งานระบบนำทางฟังเพลง หรือโทรศัพท์เป็นเรื่องง่ายมาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลต่างๆของรถอย่างชัดเจนทำให้ผู้ขับสามารถโฟกัสกับการขับขี่ได้เต็มที่ พวงมาลัยและปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางให้ง่ายต่อการใช้งานไม่ซับซ้อน ด้านสมรรถนะการขับขี่ 2026 BYD Seal DM-i เป็นรถประเภท Plug-in Hybrid ที่มีระบบส่งกำลังแบบ Dual Mode คือสามารถใช้พลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้า หรือผสานกับเครื่องยนต์สันดาปได้โดยอัตโนมัติ ทำให้ได้ทั้งความแรงและความประหยัดในคราวเดียว แรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การออกตัวและการเร่งแซงในเมืองเป็นไปอย่างนุ่มนวลและทันใจ ขณะเดียวกันเมื่อใช้ร่วมกับเครื่องยนต์สันดาปช่วยให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางเดินทางไกล ระบบเกียร์และระบบส่งกำลังทำงานร่วมกันอย่างลื่นไหล ทำให้การเปลี่ยนโหมดจากไฟฟ้าเป็นเครื่องยนต์เกิดขึ้นอย่างราบรื่น พวงมาลัยให้ความแม่นยำและควบคุมง่ายทั้งในซอยแคบและบนทางหลวง ช่วงล่างถูกเซตมาให้รองรับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคงในเวลาเดียวกัน เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ 2026 BYD Seal DM-i รถรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะที่ทันสมัยหลายรายการ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ช่วยปกป้องผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีภายใน 2026 byd seal DM-i ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและทันสมัย ระบบ Infotainment ตอบสนองไวรองรับคำสั่งเสียงและการสัมผัสหน้าจอ ช่องชาร์จ USB และระบบชาร์จไร้สายช่วยให้ทุกอุปกรณ์พร้อมใช้งานตลอดการเดินทาง ระบบเสียงให้คุณภาพเสียงที่ดีช่วยเพิ่มบรรยากาศความบันเทิงให้กับทุกคนในรถ ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้ทุกคนรู้สึกเย็นสบายในทุกสภาพอากาศ และระบบจอดอัตโนมัติช่วยให้การนำรถเข้าจอดเป็นเรื่องง่าย หนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนให้ความสนใจคือระบบ โหมดการขับขี่ไฟฟ้าของ BYD Seal DM-i ที่ให้คุณเลือกรูปแบบให้เหมาะกับการใช้งาน เช่นโหมด EV Pure ที่ขับด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวเหมาะสำหรับการขับในเมืองที่ต้องการความเงียบและประหยัด หรือโหมดไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์และไฟฟ้าให้เหมาะสมกับการเดินทางไกล ทำให้คุณมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากขึ้น และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเมื่อเทียบกับรถเครื่องยนต์ปกติ ในเรื่องของราคา 2026 BYD Seal DM-i ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ทันสมัยห้องโดยสารที่กว้างขวางสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์ระบบความปลอดภัยที่ครบครัน และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สำคัญคือความยืดหยุ่นของระบบ Plug-in Hybrid ที่ช่วยให้คุณใช้งานได้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมันตามความต้องการของคุณ โดยรวมแล้ว 2026 byd seal DM-i คือรถที่ผสมผสานความสะดวกสบายความปลอดภัยสมรรถนะและเทคโนโลยีไว้ได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล หากคุณกำลังมองหารถ SUV Plug-in Hybrid ที่ครบเครื่องทั้งการขับขี่ ความประหยัดและความทันสมัย Seal DM-i รุ่นปี 2026 ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอนค่ะ